เราคิดออกแล้วว่าจะไปทำอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านม่อนยะนะคะ ม่อนยะ เรามาชมลูกพลับค่ะ ลูกพลับ ต้นนี้คือดกเต็มต้นมากค่ะ มากนะคะ เราอยู่กะเราอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังไหมจะเป็นถนนนะคะ ถนนของหมู่บ้าน และนี่จะเป็นพลับนะคะ เป็นพลับ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ต้นดกมากด้วยนะคะ ลูกใหญ่ลูกสวยมากเลยค่ะ
ฮัลโหล
ต้นพลับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นลูกพลับนะคะ
ฮัลโหลกินกัน
ที่เป็นต้นอยู่หน้าบ้าน เป็นต้นอยู่หน้าบ้าน เรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลูกก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดู
เปียก
เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ต้นนี้คือดกเต็มต้นนะคะ อยู่ข้างทางนะคะ คุณลูกค้า อยู่ข้างทาง โอ้ยด้านบนนะคะ สวยมาก แชบเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม ใครเห็นเหมือนไหมเห็นบ้างอืม
พ่อเรามายืนตรงนี้กินกันไหม
เราซูมเข้าไปดูสวยมาก คือแบบ อืม คือแบบเนี้ยค่ะ บรรยายไม่ถูกเลย มันเต็มต้นมากเลยค่ะ ถ้าใครเห็น สนใจนะคะ สนใจสามารถมาเที่ยวได้ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูพลับ ถ้าใครอยากมาเห็นพลับเต็มต้นแบบนี้นะคะ ต้องมาช่วงหน้าพลับนะคะ มาช่วงหน้าพลับฤดูกาลพลับค่ะ รับรองแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ได้วิว ได้วิว ได้ชมวิวด้วยนี่นะคะ ด้านข้างนี้เป็นวิว เป็นวิวรอบๆหมู่บ้าน ทำสวนทำเกษตรกันนะคะ เราได้วิวด้วย
แม่คะน้องร้องไห้
ได้ชมวิว ได้ชมวิว แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับลูกพลับสวยๆนะคะ ด้านนี้ลูกพลับจะสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ลูกใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่ามือนี่ สองนิ้ว สามนิ้วนะคะ ลูกประมาณสามนิ้ว อันนี้สี่นิ้วนะคะ เราเทียบให้ดูแบบโอ้ย เห็นแล้วแบบอู้อยากกิน น่ากินมาก เห็นแล้วน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู อ่า นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไหมพามาดูด้านบนนี้สวยๆทั้งนั้นเลย ด้านบนของแม่ค่ะ ของใหม่นะคะ นี่ลูกนี้ อ่า signature สวยมาก สีสันน่ากินมาก ลองซูมเข้ามาใกล้ๆ อันนี้คือแบบโอ้ เห็นแล้วอยากกินนะคะ เห็นแล้วอยากกินแต่กินไม่ได้นะคะ เห็นแล้วอยากกินแต่กินไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่สุกนะคะ มันเป็นพันธุ์ฝาดค่ะ มันเป็นพันธุ์ฝาด แต่ว่าถ้าเราอยากมาเซลฟี่ เซลฟี่กับลูกพลับสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ค่ะ แบบอืม พูดไม่ถูกนะคะ สามารถมาติดตามได้นะคะที่บ้านม่อนยะ
เราเดินไปถึงนู่นกัน
ขับรถจากเชียงใหม่ จากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ผ่านมาผ่านขึ้นมาถึงอำเภอสะเมิงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโล และขึ้นจากตัวเมืองตัวอำเภอสะเมิงนะคะ มาหมู่บ้านม่อนยะ
น้าเห็นแม่แม่อยู่ข้างหลังนะ
อีกประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลนะคะ
แม่
ลูกค้าก็จะได้วิวแบบนี้เลย เราได้ เราได้ชมวิวสวยๆนี่
แม่ แม่เห็นเขาไหมเห็นมือเขาไหม
เราจะได้ชมวิวสวยๆ ถ่ายรูปกับต้นพลับนะคะ แล้วก็จะเป็นวิวด้านล่างนี้
แม่อยู่
เห็นไหมคะ
แม่อยู่ใน
ด้านล่างนี้นะคะ มันจะเป็นถลายลงดอยอย่างนี้นะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้อง เอ่อ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ด้านล่างนี่เดี๋ยว เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ด้านล่างนี้ก็ยังมีพลับนะคะ ด้านล่างนี้ เดี๋ยวซูมด้านล่าง
แม่
ซูมต้นพลับด้านล่างให้ดูนะคะ
แม่
นี่ค่ะ
แม่
เห็นไหม เห็นไหม
แม่ แม่
เห็นไหมคะ ต้นสวยมาก ลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ แต่ว่ากล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เฉยๆ แต่ถ้าใครที่แบบกล้องดีๆนะคะ หรือว่าเรามาเห็นเองกับตา เห็นเองกับตารับรองค่ะ รับรองว่าสวยมาก สวยจริงๆนะคะ
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ด้านนี้ก็ยังแบบ อืม เต็มต้นเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนแบบชอบนะคะ ชอบแบบผลไม้เต็มต้นแบบนี้นะคะ สามารถมาเที่ยวได้ช่วงประมาณเดือน เอ่อ
เฮ้ยมันมีหลุมข้างในด้วย
สิงหากันยานะคะ สิงหากันยา ลูกพลับแถวนี้นะคะ จะเยอะ เอ่อ ม่อนยะ ม่อนยะห้วยน้ำจาง แล้วก็ ห้วยหอยนะคะ จะเป็นแหล่งที่ปลูกลูกพลับเยอะนะคะ สวย สวยจริงๆ แล้วก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ
มันลงไปได้นิดนึงเอง
ไซส์จะ ไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู แบบลูกใหญ่จัมโบ้ใหญ่มาก ลูกใหญ่คือใหญ่มาก อันนี้คือไม่ผิดหวังเลยนะคะ ได้ถ่ายรูปกับแบบ
ที่เรามาแน่เห็นไหม
เอ่อ ลูกพลับลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู
ที่เรามาเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ
ลูกพลับแบบลูกใหญ่มาก อันนี้น่าจะสี่นิ้วได้นะคะ
ที่เรามา
อ้าย ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้ว ฝนกำลังเริ่มตกแล้วนะคะ อันนี้ฝนกำลังเริ่มตก เพราะช่วงสิงหากันยาเป็นช่วงหน้าฝน แต่ช่วงนี้ฝนกำลังเริ่มตกค่ะ อันนี้เรากำลังจะขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวให้กลับกล้องให้ดูนะคะ กลับกล้องให้ดูด้านนี้ ฝนมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ นี่ฝนมาถึงครึ่งดอยแล้ว นี่นะคะ ซูมให้ดู ฝนมาถึงครึ่งดอยแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคน <laughs> ฝนมาถึงครึ่งดอยแล้ว หมายขออนุญาตขึ้นรถหลบฝนก่อนนะคะ อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามใหม่ให้ด้วยนะคะ ในช่องทาง YouTube Mae snow hope นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน